สวัสดีครับอยู่กับช่องเดอะโอลิเวอร์ใครยังไม่กดไลค์กดไลค์ใครยังไม่กดแชร์กดแชร์ใครยังไม่กด subscribe กด subscribe สวัสดีวันนี้เราจะมาขึ้นเขาวัวนะครับ เขาชะโงก
ขึ้นเขาชะโงกที่ไหนครับ จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดนครนายกครับ
ครับ เดี๋ยวผมจะเป็นไกด์นำพาไปนะครับ ที่ อ่าอยู่นิ่งๆนี่มา <laughs> เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาขึ้นเขาชะโงกครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาอาสาเป็น ไกด์พาขึ้นไปเขาชะโงกจังหวัดนครนายกครับ อ่า โดย ชุเล โอเค ขึ้นไหวไหมครับ
ไหว
โอเค เดี๋ยวเรา ไปขึ้นกันเลยครับ
ต้องพูดอะไร
ระหว่างทางขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปเจอน้ำตกประมาณสักอ่าสองสามร้อยเมตร เดี๋ยวเราจะไปดูว่าช่วงนี้มีน้ำตกกันหรือยังครับ โอเคตามมา อ่าวันนี้เราก็ ประมาณเจ็ดร้อยเมตรที่เราจะขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอน้ำตก เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูน้ำตกเขาชะโงกนะครับ ก็จะมีแค่ช่วงเดือนกันยาตุลาอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มมีน้ำแล้ว เดี๋ยวเราตามมาดูเลยครับ
เล็ก
ตามมาเลยครับ
มัน
โอเคเล่นน้ำก่อนครับ น้ำลื่นอยู่แล้ว อ่าเดี๋ยวเราลงไปตรงนี้ดีกว่าเนาะ
อ่าฮะ
เดินลงไปหน่อยนึง
ใช่ใช่ใช่ ไม่เป็น
โอ้โห น้ำเย็นมาก
โอ้โห โห
เดี๋ยวไปลงแช่ตรงน้ำตก ตรงนี้ดีกว่า
มันเลื่อน
โอเค ค่อยๆค่อยๆ มา เดินมางี้ จับมือ นี่
เฮ้ย
นี่ เดินมางี้
เฮ้ยหินหินไปไม่ได้
เออเออ นี่นี่เอามาขาจับงี้
ตรงนี้ดีกว่า
อ่าโอเคโอเคมาจับมือ เออ
อ่ะ แค่แค่
อ่า
มันเปียกเลยอ่ะ
ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวนั่งอยู่
โอเคเอ้ยได้ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วปล่อยเลย โอ้เย็น
โอเคนะ
เย็นมากเลยนะ
ลงมาไหมเดี๋ยวถ่ายให้
ไม่เอา
อ่ะโอเค
ดูกัน
โอเคเดี๋ยวหลังจากที่เราผ่านน้ำตกแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้น หลังจากที่เราผ่านน้ำตกเดี๋ยวเราจะขึ้นเขาต่อนะครับโอเค โอเคอันนี้เรา คุณเลอันนี้เราอยู่ที่จุด จุดอ่าชมวิว หนังกระติกเป็นจุดชมวิวแรกนะครับที่เราสามารถเอารถมาจอดณจุดนี้ได้แล้วก็เดินขึ้นยอดเขาชะโงกได้
เหมือนแองกี้เบิร์ดเลย
อ่าเนี่ยเขาก็ยืนถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับมา จุดนี้ก็ จะเห็นวิวทั่วๆไปของจปรเบื้องต้นก็คือสำหรับคนที่เดินขึ้นเขาชะโงกไม่ไหวมาถ่ายตรงจุดนี้ก็ได้ครับ
ก็เหมือน
จุดนี้ก็จะมองเห็น มองเห็นวิวรอบๆในระยะ อ่าระยะเกณฑ์ประมาณหนึ่งร้อยครับแล้วก็ จากข้างล่างมาก็หนึ่งกิโลจะมาถึงจุดจุดนี้นะครับแล้วเราก็จะขึ้น กันต่อข้างหน้าเราก็เป็น อ่า รอย
เหมือนแองกี้เบิร์ดเลยนะครับตรงนั้นนะท่านผู้ชม
รอยพระพุทธบาท อ่าเราก็เดินกันต่อนะครับเราก็จะไป ไปมาเลย โอเคครับยืนก่อนก็ได้ อ่าตอนนี้เรามาถึงจุด จุดตรงนี้นะครับหลังจากที่เราขึ้นมาตรงวัดนะครับเราถึงจุดนี้ปุ๊บ ตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง ตรงธงอ่ายอดเขาชะโงกนะครับตรงป้าย ซี เอ็ม เอ โอเคนะครับเราก็ ขึ้นมาตรง ไหว้พระตรงนี้ครับ
พญานาค
อันนี้พญานาคครับ บนลายพญานาค
อ่ะ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
โอ้สูงมากเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นที่ไหว้พระ
ท้าว ท้าวเวสสุวรรณครับ
ท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยวเราจะพาไปดู
ก่อนขึ้นเราก็จะมา ไหว้พระก่อนครับขอ ให้คุ้มครองเราครับ อ่ารอยพระพุทธบาทครับของพระพุทธเจ้าอยู่ข้างในครับ ไหว้พระ
โอเค
โอเคไป ไปกันต่อครับ
ไปดู
ฮะ
ดูข้างในไหม
อ่าเราไปถ่ายดูข้างในครับ เล่ เล่
นี่ก็จะเป็นเท้าพระพุทธเจ้านะครับ
โอเค แล้วค่อยตัดต่อเนี่ย ราคาถึง เดี๋ยวไปถึงข้างบนยอดแล้วค่อยปิด ถ่ายตรงนี้ก่อนทางขึ้นไปก่อน
โอ้พ่อ
โอเคปะ
สวยทั้งนั้น
นี่เดี๋ยวขึ้นทางยอดดีกว่า เดี๋ยวอันนี้ต้องต้องตอนเย็น
นี่สวย
อ่าเดี๋ยวเราก็เริ่ม หลังจากที่นี้เราก็เริ่มเข้าป่าแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายในป่าอีกทีครับตอนนี้โอเคปะเราเข้าป่าก่อน อันนี้นะครับเป็นช่อง ช่องเขาขาดนะครับเป็นวิวถ่ายรูปที่ค่อนข้างจะ สวยนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเราเดินตามเข้าไปดูข้างในครับ อ่านี่ครับส่วนใหญ่คนก็จะจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ เนี่ยครับช่องเขาขาด จะเป็นระหว่างความขาดของภูเขานะครับเนี่ยจะเป็นช่อง เป็นภูเขาก้อนหินสวยมากครับ ครับ ดูสีของก้อนหินนะครับ
โดนระเบิดนะครับ
<laughs> โดนแดดนะครับแล้วก็สีแบบออกจะ แดงๆม่วงๆ
ถ้ำพ่อ
อืม
มีถ้ำด้วย ข้าม
เข้าไปดิ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในป่าทึบที่มีอ่าปกคลุมของ กำลังจะขึ้นบนยอดเขาชะโงกนะครับ ก็อากาศก็ค่อนข้างเย็นครับ ตอนนี้เวลาบ่ายสองก็ ร่มรื่นเงียบสงบครับ โอเคนั้นเราก็ ไปกันต่อเลยนะครับ โอเคครับ เราก็ เดินมาได้ ห้าสิบนาทีครับ เราก็ อ่ามันได้สองกิโล เราก็จะมาพัก เติมน้ำกันก่อนขึ้นยอดทางขึ้นเขาชะโงกอีก
อ่า
หนึ่งจุดหก กิโลครับ เดี๋ยวเราก็ พักเติมน้ำกันแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเนี่ยขึ้นทางต่อ แล้วก็ติดตามยอดเขา โอเค
มาค่ะ
อ่ะ อ่ะปิด มะพร้าว นี่เราจุดนั่งพักกันนะครับ พักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขึ้นกันต่อ
น้ำไม่เจย น้ำไม่เตยครับ
เฮ้ย ตอนนี้ ขึ้นสองกิโลแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกไง
รู้สึกไงครับ
รู้สึก
ชิวๆวะเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ได้หนึ่ง
อ๋อ ไม่เหนื่อยเลยครับ อันนี้หลังจากเนี้ยขึ้นไป ชันเลยนะ เติมพลังกันให้ดีนะ
อือฮึ
อืม เติมพลัง ตอนนี้ทางมันค่อนข้างชันและรกเราใช้ skill ในการปีนเขาของเราเลยนะ
อ๋อ skill ที่มันเอ่อเวลาเราเกร็งกล้ามเนื้อแล้วมันปวดใช่ไหม
น้ำมันตะคริว
เอ้า เออเว้ย อ่ะ
อ่ะ
ตอนนี้ทางก็ชันมาก
ชัน ชันมากเลยนะครับ โหอย่างชันเลยเนี่ย โอ้ ตามมาเลยครับตามมา
น่าจะเป็นป่าไผ่
นี่มันจะเป็น มีต้นไผ่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยว
ลมลื่นลมลื่น สวยมาก
เชื่อ
ไม่เชื่อ อะไรนะ ท่านผู้ชม ท่าน มีเห็ดด้วย เห็ดด้วยนะครับ
หน่อมงหน่อไม้
มีหมดเลย มีคนก็มากิน หน่อไม้ยักษ์ โอ้ย โอ้ย
หลังจากที่ เราสองคนไปเคยไปภูกระดึงแล้วเนี่ยสนามนี้ ซ้อมเพื่อไปภูกระดึงได้ไหมครับ
ก็น่าจะได้ แต่ว่า
ทางขึ้นภูกระดึงง่ายอย่างนี้ไหม
ง่ายและยากเลย
ไม่ชันเนาะ
หนามนะครับ
ระวังนะครับ
ระวังด้วยนะครับ
หนามเนี่ยโห น่ากลัวมากครับเหยียบไป
นี่ใช่ไหมที่พ่อโดนตำ
ทะลุรองเท้า
เหยียบไปนี่ทะลุรองเท้าเลยนะครับเนี่ย
รองเท้ายิ่งรองเท้า เหยียบลงไปนี่ทะลุรองเท้าเลยนะครับรองเท้ายิ่งไม่มี
เราใกล้จะ
เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อ่ะ
ครับ
โอ้ ใกล้ถึงละ
อ่าข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเนินเป็นเนินที่ชันที่สุดแล้วก็จะจะถึง ถ้าผ่านเนินลูกข้างหน้าไปได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเนินมันจะ มันก็จะถึงแล้วครับผ่านเนินลูกนี้เข้าไป
ได้ครับ
เนี่ย หลังจากที่เจอก้อนหินใหญ่แล้วเราก็จะเจอเนิน เนินขึ้นไปข้างบนนะครับ
เดี๋ยวเราไปขึ้นกันเลย
เนี่ย
โอ้
อ้าว ใครมาหักเนี่ยแหละครับ เนี่ยเดี๋ยว
มันล้มเองหรือเปล่าพ่อ
เราจะขึ้นเนิน
ไม่ไผ่อ่อน
เนี่ย เราจะขึ้นเนินลูกนี้สุดท้ายก็จะถึงยอด อ่า ซี อาร์ เอ แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปตามกันไปครับ
ไม่จะหักเลย
โอเคครับไปตามไป
โอ้ เหมือนบันไดเลย เดี๋ยวบันได เหมือนเดินบันไดเลยนะครับ กำลังขึ้นนะครับ โอ้เหนื่อย พ่อใกล้ถึงยัง
เนี่ยถึงแล้วเนี่ย
เหรอ
อีกสี่ร้อยเมตร
สี่ร้อยเมตรถึงป้ายแล้วมั้งถึงข้างบนยอดแล้ว
เหนื่อยยัง
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปที่ ป้าย ซี เอ็ม เอ กัน ไปกัน อ้าวเรามาเจอตัวอะไรครับ
หนอนอะไรไม่รู้
เหมือนบุ้งนะครับ ถ้าจะเป็นบุ้งนะครับ
ไหน
เหมือนบุ้งมากนะครับตัวสีส้มๆนะครับ
มีหนามด้วย มีหนามด้วยนะครับ
อ่าเราเราก็อย่าไปโดนมันนะครับ
ไปดีกว่า
นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนี้ครับ
อ้าว
ไปเราไปทาง เนิน ซี เอ็ม เอ ครับ
โอ้ นำหน้าก่อนเลย
อ้าวเราถึง
ยอดเขา
ยอดเนิน ซี เอ็ม เอ นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปอีกจะเป็นยอดสูงสุดของเขาชะโงกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิวข้างบนกันนะครับ
โคตรสูง เฮ้ยมีสนามฟุตบอลด้วยนะครับ มีสนามฟุตบอลด้วยพี่ริว พี่ริวมาดูดิมีสนามฟุตบอลด้วย นั่นน่ะ สนามฟุตบอล
ก็ใช่ไงไม่เคยเห็น
วิวข้างล่างครับ
ก็ที่เราไปเล่นสเก็ตบอร์ด
อ๋อ ผมไม่เคย
นี่ครับ
ไม่เคยเห็นวิวด้านบนแบบนี้
วิวสวยมากนะครับเดี๋ยวเราจะดูป้าย ซี เอ็ม เอ ครั้งครั้งก่อนเรามาขึ้นตอน หลายปีที่แล้วครับ ครั้งนี้ดู ขึ้นสบายๆไม่เหนื่อยเลยครับ
เมื่อก่อนเหนื่อยกว่าวันนี้ไม่เหนื่อย
ขึ้นสบายเลยเนาะ
ใช่
อืมเราก็นั่งพักดูวิวกันก่อนนะครับ ชมวิว วิวดีมาก
ดูลองไปดูหน่อย ไปดูสุภาพมันเตะน่าจะเป็น
เตะไปได้ยัง
น่าจะเตะอยู่บนนั่นเลย เดี๋ยวว่าเขาจะนั่งจุดตรงนี้ นี่ก็ถึงยอดเขาแล้วนะครับ
ตอนแรกเราไปยอดเขาตรงนู้นนะครับ เตี้ยกว่านี้ อันนี้ อันนู้นไม่ใช่ยอดเขานะครับ ที่มันมีคำว่า P I M A นะครับมัน
อันนี้คือจุดสูงสุด
นั่นนะครับจุดสูงสุด
ถึงนะครับ เดินเล่นสวนหลังบ้านถึงแล้วนะครับ <laughs> สวนหลังบ้านเราเองเนี่ย
อย่างนั้นบ้าน พักก็ตรงนี้แหละครับ
เดี๋ยวต้องเอามือไปเอามือไปแตะป้ายแล้วก็ถึงแล้วครับ
โอ้มีเลขด้วย มีอิฐ เป็นอิฐนะครับ ไม่มีของแล้วไงพ่อ
มีโคกน้อยๆอ่ะ
ไหนอ่ะ
จริงมันไปต่อได้อีก
ใช่ใช่อันนี้เราขึ้นมาถึงบนยอดเสร็จแล้วเราก็จะ
ได้ปะ
เดินลงแล้วนะครับ ว่า เดินลงก็เดินลงทางเก่า ตอนนี้ก็คือขึ้นมาถึงยอดเนี่ย
เอาน้อย ไม่
สองจุดเจ็ดโล นี่เราก็เดินลงไปนะครับ
ก็สามโล
ประมาณสามโลถึงถึงข้างล่างก็น่าจะเกือบเกือบหกโลครับ เดี๋ยวขาลงเราจะไปดูที่น้ำตก สักแป๊บหนึ่งครับแวะพักที่น้ำตกครับ
เป็นไง
นี่ได้แช่น้ำจริงๆ
ได้แช่น้ำ ช่วงนี้เริ่มมีน้ำนะครับเดือนสิงหา แต่ถ้ากันยาน่าจะเยอะกว่านี้ ฝนเริ่มตก เขาชะโงกนี่เป็น ที่ซ้อมเทรลดีๆเนี่ยครับ ก็รีพีทกันมันเลยครับ นี่ก็เป็นจุดที่
โอ้มีเสาแต่ไม่มีธง
ธง เขาธงลงแล้ว อ่า เดินไปเลยนะครับ
เฮ้ยมือใครอ่ะ
เออมือใครอ่ะพ่อ
ก็น่าจะเป็นมือคนที่มาทำไง
มือเขาใหญ่มากเลย
เท่าเลย
อืมเฮ้ยพอดีเลยนะ
มันก็พอดี
ไม่พอดี ดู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  ไม่พอดี
ไม่พอดี
ไม่มันเกือบเกือบพอดีพอดีแหละจริง
อืม เดี๋ยวพ่อเอามือไปทาบดิ
โอ้มือเล็กว่ะ
มาขอหนู
<laughs> มือเล็กว่ะ มันเกือบพอดีเลยโหนี่มือยาวมากเลยหรือว่าเขาจับอย่างงี้ ฟืบ เนี่ยพอดีเลย
เออพอดี
ไปเราลงกันดีกว่า
ภายใต้ความ
มาดูตรงรูปปั้นมือหมดเลยห้าที
นี่เราก็ดาวฮิวกันกันนะครับ ดาวฮิวกันมันๆเลยครับ
เอากันมัน
<laughs>
เอากันมันมันก็จะลื่น ก็จะลื่นหน่อยๆครับ เกือบหกล้มอะ
สามกิโลแล้ว
ไม่ขอนั่งด้วยมานั่งฝั่งนู้นไป
เอ้ยไม่ได้พ่อต้องนั่งฝั่งโน้น
โอ้
น้ำธรรมชาติ ถ้าใครหนูด้วย เป็นน้ำธรรมชาติเนี่ย เขาเกิดจากฝนตก
อุ้ยเย็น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 
เนี่ยบอก
มะนาวลง
บอกแล้วเย็นชื่นใจนะ
ไม่ชื่นใจ
เย็นสดชื่นนะ เนี่ยคนสมัยก่อนเขาอาบน้ำประมาณนี้แหละ
นะฮะ นะฮะ
คนสมัยก่อนเขาอาบน้ำ พ่อช่วยด้วย
ไม่ช่วย
ไปลงด้านล่าง
ตรงไหน
เดินลงไปก็ได้
ตรงนี้มันลึกนะ
ตรงนู้นไม่ลึกค่ะตรงดินตรงนั้นแหละ
เออมันไม่ไป
ไอ้ตรงนี้ไม่ลึกตรงนี้ไม่ลึก
เออ ตรงนั้นแหละปะน้ำไหล
ลงไปดิ
เหยียบได้เหยียบได้
เหยียบเลย
ถึงตะตุ่มถึงตะตุ่ม
โอ้ยเย็นเย็นเย็น
อู้สดชื่นอ่ะ
ไอ้ขึ้นตีเลย
เออสดชื่นเท้าเฮ้ยมันเหมือนจริงอ่ะลองปล่อยดู ลองยกเท้าขึ้นมา
เออเอาแบบ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เย็น น่าถอดรองเท้าก่อนลง
เดี๋ยวไปตาก
แต่หนูมันสดชื่นกว่าพี่ริวนะหนูไม่มีอะไรใส่
เฮ้ยอันนี้มันก็เย็นแล้ว เข้ากันโอ้ เฮ้ยเย็นแล้วนะแค่นี้เย็นแล้ว อ๋อกินแล้ว
มันสดชื่นปะ
กินวะเหมือนกันเหมือนกัน
ถอดรองเท้าไปเฮ้ยเราไปเราไปน้ำแร่ไหมตรงนั้นน่ะสะอาดมีคนบอก วันนี้เราก็มาถึงที่จุดที่เราเริ่มต้นใหม่แล้วนะครับ
เราลงมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า ใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่งนะครับ มีระหว่างทางก็มีน้ำตกด้วย ขึ้นไปถ่ายวิวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค อันนี้เราก็ อ่า อ่า เรียบร้อยไหมลงไป
เรียบร้อยแล้วก็ฝากติดตามช่อง
ลงมาปลอดภัย
The Oliver กับบาสพาลุยนะครับ สำหรับแค่นี้ขอลาไปก่อนนะครับ
อืม